โอ้ นี่มันเอ่อ เอส ที Patrick Day อะไรก็ไม่รู้นะ แต่ก็โอเค อัปเดตอะไรไม่รู้ แต่ว่าผมอ่านมาแล้วช่างมันแล้วกัน ก็ต้องขอสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้นะฮะ Evade ก็ได้มีอัปเดตใหม่มานะ ซึ่งก็เป็นอัปเดตที่ประจำวันสักอย่างหนึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าหลักๆเลยของอัปเดตนี้นะฮะ อย่างแรกเลยเขาเพิ่ม game pass มาใหม่นะ ซึ่งเราไม่สามารถหาจากตรงใน shop ในเกมได้นะ เราต้องไปเปิดในหน้าเมนูของ Roblox เอา ก็ราคาทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นะ ถ้าเกิดเราซื้อนะฮะ เราก็จะได้ skin แล้วก็ cosmetic แล้วก็อะไรต่างๆ ตามภาษา game pass ทั่วๆไปนะ แล้วก็มี Event Store เหรอ อ๋อ คือ game pass นะฮะ ปกติเนี่ย game pass มันจะอยู่ตรงนี้นะ ก็คือเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้นะฮะ มันกลายมาเป็นอยู่ตรงเอ่อแทนอีเวนต์นะ กลายเป็น Event Store แทนเนี่ย ขายทั้งหมด สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า Robux อย่างแพงเลยก็มาซื้อได้นะ ก็ต่อไปนะฮะ ก็คืออัปเดตด่านใหม่มานะ ซึ่งก็จะมีอยู่ สอง ด่าน ผมไม่เคยเห็นนะ แต่ว่าก็ประมาณนั้นแหละ แล้วก็มีโหมดใหม่มานะ ก็คือเป็นโหมดที่มีชื่อว่า Oddball นะ Oddball เป็นโหมดอีเวนต์ ถ้าเกิดโหมดอีเวนต์นี้ไปแล้วก็จะไม่สามารถหาเล่นได้แล้วนะ โดยเป้าหมายของเราในโหมดนี้นะฮะ เราจะต้องถือเอ่อถังทองเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ต้องถือให้นานที่สุด ไม่ให้ player คนอื่นมาแย่งได้ง่ายๆนะ ถือนานที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในตานั้นไป เอาล่ะ เราก็จะลองมาเล่นโหมดนี้กันนะฮะ ก็ไปเริ่มเลยดีกว่านะ อู้นอกจากที่เราจะมาโหมดใหม่แล้วนะฮะ เรายังมาเจอด่านใหม่นะ อันนี้เป็นหนึ่งในด่านใหม่นะ น่าจะมี objective ไปทำผมจำไม่ได้ เขาเคยบอกอยู่ โอเค ไป ไปลุยกันเลย ผมไม่ได้เล่น Evade มานานมากเลยนะ ก็จำไม่ค่อยได้นะสำหรับระบบมัน แต่ก็พยายามจะเล่นแล้วกันนะ คลิปนี้ไม่ต้องหวังว่าผมจะเล่นเก่งนะ ผมมาเล่นครั้งแรกนะ เล่นมั่ว ก็ถ้าเกิดเริ่มตามมา มันน่าจะมีของให้คนหนึ่งใช่ไหม เป็น Pot of Gold อะทำไม map มันมืดจังวะเนี่ย อือหือ จอ ไอ พี เอส ไม่ถูกใจสิ่งนี้ โอเคมา มืดมากอะ อ๋อ นั่นไง มีคนถือเออ Pot of Gold อยู่นั่นนะ มันจะขึ้น marker อยู่ ขออนุญาตนะฮะ อันนี้ผมปรับแบบลดลงสุดๆแล้วนะ อย่างขนาดนี้เลย เพราะว่าผมควรจะไปปรับเอ่อ low detail นะฮะ ในรอบหน้านะ แต่ว่าตอนนี้ผมเอ่อพยายามแย่งก่อน มาเพื่อน เพื่อนอ๋อโอ้ย กดเกือบเกือบเกือบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มิสเตอร์บีส มิสเตอร์บีส มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โห lag lag ไปหมดแล้ว มองไม่เห็น โอ้ย ตก ตกน้ำ ตกไฟ ตก ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น เออ คือช่วยด้วย เปิดประตู เปิดประตูวิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย what เพื่อนบอก what โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไร เกิดอะไรขึ้น ขอโทษนะเพื่อน เรางงมาก เรา panic อยู่ อะไร เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย โอ้โห ตายกันเป็นเบือเลย เละ โอ้บิสบิสบีดมา และทองมันไปอยู่กลางลาวานะ ผมจะไปเอายังไงอะ โอ้ย มั่วมากอะจังหวะนี้ล้มมันกี่คนวะเนี่ย แมปแม่งแหลกมากอะมันอยู่กันประมาณสามสิบคนนะฮะตอนนี้ อืม โอ้ย โอ้ยไปปรับกราฟิกแบบผมยอมยอมยอม เล่นแบบนี้ไปก่อนเล่นแบบสู้ชีวิตนะ มาเนี่ยขนาดผมเปิด อันนี้คือผมปิด Shadow ทุกอย่างเปิด Low Detail แล้วก็ปรับไอ้ตรงนี้หนึ่งขีดนะฮะ นี่คือ Poco เอ็กซ์ สี่ จี ที มือถือที่เกือบจะแรงที่สุดในโลกแล้วในตอนนี้นะฮะ นี่คือสภาพของมันในตอนที่เจอกับ Evade อัปเดตใหม่แถมเป็นด่านใหม่นะฮะ สุดยอดจริงๆ เกม Optimize ดี เอาละมา แล้วผมจะไปไล่คนที่มันถือไอ้ทองได้ไงวะน่ะ มันวิ่งเร็วมากเลยนะ มันวิ่งพอๆเราอะมันแทบจะไม่มีโอกาสที่มันจะวิ่งตามทันเลยอะแล้วแบบนี่ผมทำอะไรอยู่วะเนี่ยทำไมมันงงๆ มันงงงวยหวัสดีเพื่อน เพื่อนไปจมลาวาได้ไงอะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเราไปแล้วบ๊ายบาย อยู่นู่นไอคนที่มีกล่องทองเราต้องไปตามหา ตามมัน ตามมันไป มันอยู่ไหน มันอยู่ไหนข้าจะตามล่า ตามล่าเอง มันอยู่ไหนวะน่ะ แถวแถวนี้เหรอ อยู่ชั้นล่าง อยู่ชั้นล่าง เดี๋ยวนะมันตกลาวาเหรอ เอาแย่แล้วมันอยู่ในลาวา เอาเอาเอาเสียงอะไรวะเนี่ย เอาเอาเอาเฮนโนเฮกาปันไซนี่เราเจอกล่องทองแล้วแล้วเราก็ตายเย่ลาวากลายเป็นหลุมศพไปแล้วโอ้โหมดมันก็ไม่ได้ยากมากหรอกนะ แต่ว่าที่มันยากเนี่ยคือด่านมันนะฮะ ด่านมันแบบออกแบบงงมากๆเลย คืองงแบบไม่เข้าใจเลยอะและและคนในเซิร์ฟเวอร์มันเยอะเซิร์ฟก็ lag อะไรก็ lag ไปหมดเลย อันนี้ผมแบบแบบปิดจริงๆนะ แล้วผมเช็คข้างหลังมือถือแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ ผมเช็คว่าผมเอามาถูกเครื่องใช่ไหมไม่ได้เอาเครื่องเก่ามาใช่ไหม มันก็เครื่องใหม่นะฮะ ไม่ใช่เครื่องเก่านะ Military Inclusion แล้วก็มี เอ่อไหผมว่าผมตายนะ Military นี่มันยิงแม่นมาก และด้วยการที่เราต้องวิ่งแย่งไหกันนะฮะ ผมว่าตาย ผมว่าตายชัวร์ๆอันนี้เป็นรีเวอร์ เปิดมา ไม่เปิด <laughs> ไม่เปิดครับ ผมไม่รู้จะซ้ำว่าทหารอยู่ไหนอะแต่ผมรู้ว่าถ้าเกิดผมโดดไปให้ทหารมีมุมยิงสักนิดนึงเนี่ยตายนะฮะ เพราะว่าทหารมันเยอะมากนะ เพราะมีคนในเซิร์ฟเวอร์ตั้งยี่สิบหกคนเนี่ยหวัสดีเพื่อนหวัสดีเพื่อน เพื่อนรัก เพื่อนรักเพื่อน love มามามาขอไหหน่อย เอาไหมาเดี๋ยวนี้ เอาไหมาเลิกจุก เลิกจุกแล้วเอาไหมาหรือว่าจะโดนทหารยิงตาย ระวังนะเพื่อนวิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวโดนทหารยิง โอ้ย มันยิงกันมั่วมากฮะจังหวะนี้เอาละผมโดดมาเขาโดดจุกเขาตรงลาวา แล้วเขากำลังจะตาย เอามา เอามานี่ โหมดนี้มันไม่ควรจะมีด่านนี้นะ เอาจริงนะ คนสร้างควรจะควรจะแบนนะ ด่านเนี้ยในโหมดเนี้ย เพราะว่าแบบ <laughs> มันแย่งกันไม่ได้เลยอะมันตกลาวาปุ๊บมันไม่มีใครสามารถเอาขึ้นมาได้อีกแล้วอะโอ้ finally เจอด่านที่ไม่ใช่ลาวาแล้วแต่ดูสภาพด่านมาดิคุณคิดว่าคุณคิดว่าสภาพด่านแบบนี้มันจะแย่งไหกันได้ไหม <laughs> อะไรวะเนี่ย มั่วมาก โอเคมา มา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  spawn spawn มีคนถือไหอยู่นี่ เขากำลังจะเข้ามาตรงนี้ แล้วเราก็จะออกไปแย่ง ไม่ใช่เขาไม่อยู่ตรงนี้ แต่มีบอทอยู่ตรงนี้ เราจะโดดเข้าไป โดดแบบสาวอโมกุสอโมกุสช่วยฉันทีอโมกุสขอขอบคุณมากอโมกุส แล้วเราก็เจอไหไหอยู่ไหน เอาไหมา เอาไหมาเดี๋ยวนี้ อยู่นู่นอยู่นู่นข้างนอกข้างนอก เออ ไหมันจุกอยู่นู่นน่ะ มันบอทเยอะมากนะตรงโซนนู้นน่ะ เออจะไปตามหาไหยังไงวะเนี่ย มันอยู่ข้างหน้านี้อะไรไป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 หายอยู่นู่นหายอยู่นู่น ต้องดักตรงนี้ ดักตรงนี้มันจะออกได้ ดักดักดัก ดักสกัดจับสกัดจับ <laughs> สกัดจับยาเสพติด <laughs> เอาเอามีคนแย่งหายไปแล้วเอาหาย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 มานี่ <laughs> เอาหายมาเอาเอาเอามั่วแล้วมั่วแล้วเอาเอาเอาหายมานี่หายหายหาย หายไปอยู่นู่นแล้ว เอาจังหวะนี้นะฮะสกัดจับสกัดจับยาเสพติดฮะมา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 สกัดจับ สกัดจับขอโทษนะเพื่อนเราแย่งหายอยู่โอเคหิวเพื่อนก็ได้ ตอบแทนอโมกุสเมื่อกี้เอาละสกัดจับสกัดจับเขากำลังจะจู้เข้ามาเขาเขาอยู่ไหนวะเนี่ย ยิ่งเล่นยิ่งงง เขาอยู่นู่นเขาอยู่นู่นสกัดสกัดสกัดโอเคสกัดจับสกัดจับโดดโดดโดดหนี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  หนีหนีโอ้ยเหือมันเข้าตามันแสบตามากเลยมองไม่เห็นเลย ช่วยด้วยเพื่อน เพื่อนหยุดหยุดตามหายแล้วมาช่วยกูก่อน <laughs> ขอขอขอช่วยขอหนึ่งชีวิตหนึ่งชีวิตเพื่อน <laughs> หนึ่งชีวิตโอเคขอบคุณนึกว่าเพื่อนไม่ชุบมันไม่ขึ้นว่าชุบเมื่อกี้โอเคเดี๋ยว เออ ตามันเป็นอะไรวะเนี่ยมันมันมันแสบมากๆเลยแสบแสบชิบหาย <laughs> เอาล่ะมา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 สกัดจับยาเสพติดต่อนะฮะจังหวะนี้เอามาตำรวจหน่วยสกัดจับอโมกุสอโมกุสสกัดจับสกัดจับอโมกุสอโมกุสมานู่นอโมกุสมานี่อโมกุสไปนู่นอโมกุสแหลกผมก็แหลกโอเค ผมอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ใครใครมาชนะวะ ผมดูไม่ได้ว่าใครชนะนะ เดี๋ยวนั้นหรือว่าไอ้แย่งไหมันไปแค่มินิเกมเฉยสุดท้ายแล้วคนที่จะชนะจริงๆมันก็คือคนที่มันรอดจนครบเวลาวะผมว่าผมผมว่ามันใช่นะผมว่าไอ้แย่งไหนี่จะเป็นแค่ option เสริมเฉยโอเคเอาเป็นว่าเป็นมาในการสับคลิปในวันนี้นะฮะก็แหลกเกินไปนะไม่อาจต่อแล้วเดี๋ยวเครื่องบึ้มเอาก็มั่วดีนะฮะแล้วก็แหลกมากเลยคนสร้างเขาจะ optimize มากกว่านี้นะสวัสดีลาไปก่อนบ๊ายบายฮะ